หลงป่า
ป่าก็บ่ใหญ่แต่ว่าหลงเนาะเป็นเกาะเกาะเดียวสามารถหลงได้
ป่า แต่ว่าหลงออกบ่ได้กลับออกกลับเข้าอยู่หั่นน่ะ
อืม ครับ
นั่นน่ะ ฟังเสียกัน หลงอยู่เรื่อยเขาว่ามีเครือเขาหลงบ่นี่เครือ
ลงอยู่ ครับ
ยังไผสิจักแล้วว่ะ
ลูกพวกลูกพาเข้าไปเบิ่งนี่เห็นเกี่ยวกับรอยขอหวยแหน่หม้องปฏิบัติหม้องเป็นตาย้านแหน่พวกสิ่งลี้ลับนี่เคยเห็นจักเทื่อบ่พ่ออยู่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 เกาะนี่อยู่วัดนี่
เออ มันมีอยู่
มีอยู่เด้อติโอ้โฮ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี เอฟ ซี นะครับของแต้สตูดิโอครับสวัสดีพี่น้องป้องปายสุภูสุขคนครับพี่น้องครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่นะครับวัดเกาะแก้ว
เกาะแก้วศรีวิไลครับ
อ่าหรือว่าวัดภูกระแตนะครับ เราจะพามาดูนะครับว่า วัดแห่งนี้นะครับ ทำไม ถึงไม่มีพระอยู่ เออ
เป็นสิ่งที่แปลกนะครับเป็นหยังพระจึงอยู่บ่ได้ครับ
เออ เออเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูในวัดนะครับว่า ทำไม พระถึงอยู่ไม่ได้ ถึงไม่มีพระทำไมต้องกลายเป็นวัดร้าง
ใครมาอยู่นิมนต์รูปไหนมาอยู่ก็อยู่ไม่ได้ใช่ไหมครับ
เออ
เป็นสิ่งที่น่าค้นหามากเลยครับ
เออเกิดจากอะไร
ผมก็อยากรู้คือกันครับผมตอนนี้
เออก็อยากรู้เหมือนกัน
แม่นครับ
เราต้องเข้าไปดูนะครับว่า ข้างในมันจะมีอะไร เรื่องราวจะเป็นยังไง ทำไมพระถึงอยู่ไม่ได้
แค่พูดแค่นี้ก็ขนลุกแล้วครับเสี่ยครับ
อ่าอันนี้คือวัดที่ ไม่มีพระอยู่ นะครับก็บ้านเฮาเกินว่า วัดร้าง
แม่นครับวัดร้างครับ
ไป นี่ครับ
ไปครับไปชมกันเลยครับผม
ไปชมกันเลยครับผม และนี่ก็คือนะครับ หลวงพ่อโตโคตมะนะครับเป็นพระที่ ประจำวัดนี่นะครับเนาะไงได้สูง
ใหญ่โตครับใหญ่โตมโหฬารเลย
คาดว่าน่าจะ ไม่มีคนมา จากหลักฐานในการจุดธูปแล้วก็ นี่ใช่ไหมเกือบไหม้เลยเห็นไหม คือจุด
จุดแล้วทิ้งไว้เลย
จุดแล้วก็ทิมไว้ ก็จะมีเหรียญ เนี่ยเกือบไหม้ครับ ไหม้แล้วแต่มันดับ จุดทิมไว้ดูจากสภาพแล้วน่าจะ ไม่ค่อยมีคนมา
เป็นที่น่าแปลกครับสร้างไว้ใหญ่โตมโหฬารนะฮะแต่ไม่มีพระจำพรรษาเลย
ใหญ่ ไปเราพาไปดูบริเวณนะครับ รอบวัด เอาตัวนี้ก่อน
ล้างหมดแล้วนะครับ
อันนี้คือปางอะไร
อันนี้เป็นพระสังฆจายครับ
แม่นี่ อันนี้คือพระสังฆจาย
จายใช่ครับ
โอ้โห
หรือว่าตามพุทธประวัติก็จะเป็นพระมหากัจจายนะ
อืม
อุดมมั่งคั่ง
มั่งคั่ง เงินทอง ครับว่า เนี่ยนะ
บ่อดบ่อยากนะครับ
อืม
สังฆจาย
ไปแล้วครับไปดูข้างในกัน
ถ้าเป็นช่วงกลางคืนนี่ผมโอ้โหไม่น่าจะกล้าเข้ามานะครับ
อันนี้ก็น่าจะเป็นที่ปฏิบัติธรรมเนาะ
ใช่ครับขนลุกครับ
เป็นกุฏิ
โอ้
คล้ายๆกับว่าเป็น ปฏิบัติธรรมเดินจงกรม
ครับที่ทำวิปัสสนากรรมฐานนะครับ
ในป่าแห่งนี้
โอ้โหดูจากกุฏิที่พังนะฮะน่าจะ นานพอสมควรครับ
มีพระอยู่เยอะดี อันนี้น่าจะล้างมาหลายปีเนาะ
ครับมากแล้วนะฮะ ดูจากลักษณะสภาพกุฏิครับ
พังหมดแล้วครับ ล้าง น่าจะหลายปี เราต้องไปสอบถามชาวบ้านผู้รู้เนาะ อันนี้จะเป็นเส้นทางแบบ แนวเขาป่า
เดินไประหว่างกุฏิครับถ้าสายป่าจะมีกุฏิกระจายกระจายกันอยู่บนนั้นนะครับ
เออ ไปเดี๋ยวไปดูต่อครับ แต่ว่าตอนขึ้นนี้
โอ้โห
น่าจะ
น่าจะเชิญผู้ท้าพิสูจน์เข้ามาดูด้วยครับถ้าตอนกลางคืนครับ
เป็นตาญาติ เป็นตาน่าเสียดายนะครับว่า เป็นเป็นวัดที่ดีมาก
ใช่ครับเหมาะแก่การทำวิปัสสนาครับ
อืมปฏิบัติธรรมเนาะ น่าจะนิมนต์พระมาอยู่นะเนี่ย
ดูลักษณะการสร้างสร้างไว้อย่างโบราณมากครับ
เป็นตาเสียดาย น่าเสียดายนะ สร้างอย่างดีเลยนะครับ นี่คือภายในป่าได้เนี่ย อันนี้คือ พระ พระพุทธธรรม ทำอะไรนะ ดู น่ากลัวมาก ไปเฮ้าเดี๋ยวเข้าไปเบิ่ง อันนี้คืออะไร
โอ้อันนี้จะเป็นน่าจะเป็นศาลา ศาลาปฏิบัติธรรมหรือศาลาน้ำปะนะ ปฏิบัติธรรมนะฮะลักษณะนี้
อืม ศาลาน้ำปะนะคืออะไร
ก็จะเป็นพวกโรงน้ำปานะนะครับ
อืม
เอาไว้ให้พระฉัน พระป่าส่วนมากจะฉันเวลาเดียวตอนคืน
คือว่ามอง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 กินเขาพระ บ่
สันน้ำปานะอะไรครับ
ฉันเขาฉันน้ำ
ฉัน
อยู่หมองเศร้า ไป ตอนนี้คือขนลุกมากเลยเนาะ
ใช่ครับเข้ามา
ยุ่งกับร้ายพี่น้อง แล้วก็ขออนุญาตถ่ายทำหน่อยนะครับเพราะว่า ลักษณะนี้ก็
ใครที่ชอบแนวนี้เข้ามาดูได้นะครับเข้ามาดูได้ที่ ภูกระแตนะครับวัดป่า เกาะแก้วศรีวิไล
น่าจะหลายปี
ครับ
โครงสร้างก็
ไม้ล้วน
ใหญ่ดีเลยอันนี้ไม้อะไร ไม้ดูป่ะ เสียงยัง ไม้เนื้อดีมากเลยนะ ผ้ากระชีนั่งอย่างนี้เนาะ
ใช่
<coughs> ชาวบ้านก็จะเอาเอาจังหันมา มาหมองนี้ พระก็จะนั่งทั้งนี้กับไปเคี่ยนอาหาร
หอสงฆ์ใช่ครับหอสงฆ์ ใช่ครับ โอเคอาหาร
มาเคี่ยนอาหาร
ตอนนี้ผุพังหมดแล้วครับปลวกขึ้นแล้ว
โอ้เสียดายไม้ไม้แบบดีเลยเนี่ย
หนาด้วยนะ แต่ปลวกเริ่มกัดกินแล้ว
เราจะพาดูบริเวณรอบๆวัดนะครับเราก็จะไปถามชาวบ้านว่า เพราะอะไรนะครับ
ใช่
วัดถึงไม่มีพระอยู่นะครับจากที่สอบถามว่าขอจากชาวบ้านมาว่าที่ตรงนี้นะครับเป็นที่ของกรมไฟฟ้า
ใช่ครับ
อืมแล้วก็พระบ่ถือกับชาวบ้าน
ครับผม
ปฏิบัติไม่ดีหรืออะไรสักอย่างกับชาวบ้านชาวบ้านก็มาขับไล่
ครับเรา
ออกจากวัดไปก็เลยร้างมาถึงทุกวันนี้
จะต้องไปหารายละเอียดจาก
อืม
ชุมชนนะครับ
จากฟังบุตรเฒ่าเพิ่นมาบอกให้ฟังมาหัน
ครับเบื้องลักษณะเรายิงเป็นสถานที่ที่น่าปฏิบัติน่ากลัวมากนะครับอยู่กลางเกาะเขื่อนสิรินธรก็ว่าได้นะครับภูกระแตครับ
อืม ถ้ามาฟื้นฟูพัฒนาน่าจะเป็นอีกวัดหนึ่งนะที่
ใช่ครับ
น่ามากราบไหว้
น่าท่องเที่ยวน่ากราบไหว้มาก
มาเที่ยวมาถ่ายรูปได้
เพราะร่มรื่นมากนะครับร่มรื่นร่มรื่นครับ
เพราะว่าเลื่อยผ่านก็จะเป็นผู้กระแตที่เล่นน้ำที่ล่องแพเข้าไปตรงนั้นก่อนจะเข้าไปถึงโน่นต้องเจอวัดนี้ก่อนโอ้นี่ผมชอบมากเลยเลยมากหลายครับบรรยากาศนี่นี่เขาเรียกต้นเลย
ต้นไทรครับ
ต้นต้นไทรเนาะ
แม่นครับ
อันนี้คือต้นไทร
ไทรย้อยครับไทรย้อย
ต้นไทรย้อยแล้วก็มีพระพุทธรูปล้อมรอบเอิ้นพระพุทธรูปปางยังเนี่ย
ป่าทรงเครื่อง
ปลาทรงเครื่องโอ้เรามีความรู้จากแมนนะครับเพราะว่าบวชมาโดนอันนี้ปางทรงเครื่อง
รูปทรงเครื่อง
สร้างสร้างอ้อมต้นไทรเลยโอ้ออกแบบได้ดีเนาะเห็นแบบน่ามากราบไหว้นะถ้าทำดีๆสร้างเมื่อไรแล้วไปเอาวัดเนี่ยน่าเสียดาย
ตรงนี้ปวกยึดตรงนี้น่าสนใจมากครับเสี่ยครับ
ตรงไหนครับ
โอ้โหดูจากร่องรอยนะครับน่าจะมีคนเข้ามานะครับน่าจะมีสิ่งลี้ลับที่มองไม่เห็นแล้วพิสูจน์ให้คนเข้ามาโอ้โหมีร่องรอยการขอหวยครับ
ลักษณะนี้คือดอกไม้ยังบ่ทันเหี่ยวครับพี่น้องครับ
แมนครับผม
ขออนุญาตนะครับเด้อนี่น่าจะมามือก้อนหัวสีออก
แมนครับเป็นลักษณะนี้
มือหนึ่ง ลักษณะนี้ก็จะมาขอหวยนี่ครับ
โอ้โห
นี่คืออะไร
มีสิ่งตัวที่เขาได้นะฮะน่าจะเป็นตัวที่เขาได้
หนึ่งหกห้าบ่อันนี้หนึ่งเก้าบ่อันนี้เลขอะไรครับเก้าหกห้า
ตาดีได้ได้ตาร้ายเสียครับตาดีได้ตาร้ายเสีย
ตาได้เสียครับเก้าหกห้าครับ หมายนะครับโอ้ยุงเยอะมากเลยนะครับใช้ชุดดำสมบัติมาขอหวยได้นะตรงนี้เบิ่งเอาครับพี่น้องครับเก้าหกห้ายุงเยอะยุงเยอะเราไปดูต่อนะครับบรรยากาศ
ที่ชมเยอะมากครับที่ชมเยอะมากเลยครับแต่ไม่แนะนำให้มากลางคืนครับ
น่ากลัวเราก็จะไปสำรวจกันต่อนะครับเราอยู่ไม่ได้เพราะว่ายุงเยอะมากเลยใส่ชุดดำพร้อมมาเนี่ยฝั่งนี้น่าจะเป็นห้องน้ำของพระสมัยก่อนที่เรามีมีพระอยู่ โอ้วัดนี้ประมาณกี่ไร่คาดว่าเนี่ย น่าจะ สี่ห้าไร่เลยอยู่เนาะ โอ้ กว้างมากเลยโอ้หลายสิบไร่อยู่เด้ ทั้งเกาะเลยไป ยุงเยอะ โอ้ทุกคน แล้วก็นี่คือน่าจะเป็น มันไม่มีไฟฟ้าเนาะ
แม่น
มันต้องใส่โยกดูที่จะมีน้ำไหมเอามีน้ำด้วย
โอ้โห น้ำยังมีอยู่เลยนะครับ
น้ำออกเลยครับพี่น้องครับ แต่น้ำมันจะดำๆหน่อยนะ
น้ำยังใสนะครับดู
มีน้ำอยู่นะครับ
น้ำสำหรับใช้ครับ
ใช้อาบน้ำเพราะว่าไฟฟ้ามันบ่มี นี่ก็จะเป็นห้องน้ำเนาะ
อุบาสกอุบาสิกาญาติธรรม
ฝั่งโน้นก็น่าจะเป็นอะไรไม่รู้อยู่ลึกๆ อ่ะครับตอนนี้เราก็จะพาไปดูข้างในป่า ในวัด เพราะว่าตัวนี้อยู่ในป่า นั้นน่าจะเป็นห้องน้ำอะ
ใช่ครับ
น่าจะสร้างมาท่านแล้วครับพี่น้องครับ อันนั้นสุดสุดเขียนวัดแล้วน่าจะเป็น เถียงคน บ้านคนบ้านคน เถียงนา เราก็ไม่ไปหรอก มันจะมีรั้วกั้นอยู่ ที่สุดซ้ำนี่ นั่นจะเป็นพื้นที่วัดหมด บอกบอกมาเลยว่าที่ตรงนี้ก็คือที่ของกรมไฟฟ้านะครับ ตรงที่วัดอยู่เนี่ย จากสอบถามชาวบ้านคร่าวๆ เกิดจาก พระที่เป็นมาสร้างอยู่นี่ บ่ถือกับชาวบ้าน ถือแน่บ่ถือแน่ละมันก็เป็น เป็นเป็นชาวบ้านละไปเอา ชาวบ้านก็เลยส่วนมาก อาจจะเป็นปฏิบัติบ่ดีบ่หรือ ยังไงไม่ทราบชาวบ้านไม่พอใจ ก็เลย ไปบอก เจ้าของที่คือกรมไฟฟ้ามาขับไล่เจ้าอาวาสออกจากวัด ตามพญายคนว่าฟังมานี้แต่ความเป็นมาไงนะไม่รู้ เราต้องไปถามหลายๆคนนะครับเพื่อ สูว่าเกิดจากอย่างทำไม วัดแห่งนี้ถึงไม่มีพระอยู่ มีอาถรรพ์อะไรไหม ผีร้ายบ่
แต่ว่า แต่น่าแปลกใจนะครับรูปไหนมาก็อยู่ไม่ได้ครับ
อืม
อยู่บ่ได้ครับเป็นยังไงกับบ่ฮู้นะครับเดี๋ยวต้องไปสอบถามในบ้านเนาะเนาะ
อืมสอบถามว่าเป็นหยังคือ คืออยู่บ่ได้ ทำไมปล่อยให้วัดที่สร้างมาใหญ่โตนี่ร้าง เราต้องไปถามชาวบ้าน หลายๆคน มาหันเขาถามคนหนึ่ง คนใหญ่แล้วก็บอกอีกแบบหนึ่ง เราจะไปถามอีกว่ามันเป็นยังไงความจริงขนาดไหนเราไปสัมภาษณ์ ชาวบ้านเมือง
ยังมีฝั่งนู้นอีกครับยังมีฝั่งนู้นอีก
เดี๋ยวเราก็จะพาไปดูนะครับบรรยากาศรอบวัดกันดีกว่าไป ไปดูกันเลย และก็คือวัดแห่งนี้นะครับอยู่เกาะกลางน้ำ
ใช่ครับ
เขื่อนสิรินธร เป็นวัดอยู่เกาะกลางน้ำถ้าน้ำขึ้นนี่น้ำที่ ท่วมอ้อมเลยครับแต่วัดแห่งนี้ก็ไม่ท่วมนะครับ ก็มีพระพระปางอะไร
ตัวนี้ยังไม่มั่นใจ
ไม่มั่นใจนะครับนี่คือปางอะไรนะครับสวยงามมากนะครับ อืม น่ามาสักการะบูชานะครับ นี่คือวัด วัดเอ่อ
วัดเกาะแก้วนะครับ
วัดเกาะแก้วศรีวิไล
วัดเกาะแก้วศรีวิไลครับ
หรือ ชาวบ้านในพื้นที่ เพิ่นเรียกว่าวัด
ภูกระแต
ภูกระแต
แม่นครับ
บรรยากาศสุดยอดมากครับ นี่คือวัดร้างนะครับพี่น้องครับ ความคิดเห็นเป็นจังไงเป็นตะบัวนะเป็นตะสร้างขึ้นมาใหม่บ่
พระนี่ก็ใส่งบมหาศาลเลยครับในการสร้างแต่ละองค์เนี่ย งบมหาศาลเลยครับดูจากพระประธานองค์ใหญ่แล้วก็มีพระหลายๆปรางนะครับมันจะเป็นพระศิวลีด้วยพระสังฆจาย
เออ อันนี้ก็เรียกปางพระศิวลี
พระศิวลีครับเป็นหนึ่งในสาวกของพระพุทธเจ้า
เออ อืม
ตัวนี้จะเรื่องโชคเรื่องลาภ
อืม
เจาะเบิ้งข้างในว่าเป็นยังไงนะครับ
ไป เราไปตาม
โอ
คุยกับชาวบ้านดู
้ นี่คืออะไรครับ
นี่คืออะไรครับนั่นน่ะอ๋อไห
น่าสนใจมากครับ
เป็นไห ไหยังกระโมหก น่าจะเป็นไหแตก
ไม่รู้ว่าบรรจุอะไรมาครับ
เราจะไปดูเลยดีกว่าครับ เพราะว่า ตอนนั้นไปดูหรือยังเรายังไม่ได้เข้าไปดูใช่ไหม
ยังครับ
เราไปดูศาลากัน อันนี้น่าจะเป็นกุฏิเจ้าอาวาส องค์ที่เคยอยู่มานะครับเพราะว่า อันนี้ยังบ่อันโอ้แต่ว่าห่างหมดเลยเด้
ครับ
อันนี้ก็พังลงหมดแล้วนะครับ ปูนแตกหมดแล้วครับ ขาดการบูรณะนะครับ บรรยากาศภายในวัดก็จะมี มีไหมีโอ่งอันนั้นไหอะไรไม่รู้นะ ไหใส่อะไรก็ไม่รู้เนาะตรงนู้นอันนี้คือไหอะไรไม่รู้ แต่ว่า ไม่มีอะไรหาย ของกองระฆังยังอยู่คือเก่า ปกตินี่ น่าจะมี คนมาลักมาขโมย อาจจะขโมยมาแล้ว นำมาคืน นะครับกับโมหูคือกัน เพราะว่าเขาต้องไปถามชาวบ้านเบิ่ง ว่านี่ระฆังเงินระฆังทอง อันนี้ อันนี้น่าจะเป็นของทองเหลือง ของทองเหลืองหรือของเหล็กไม่รู้แต่ว่า ไม่หายไม่มีใครขโมยนะครับ ลักษณะนี้ โอ้ ตรงนี้น่าจะเป็นกุฏิเจ้าอาวาส โอ้บอลล็อกได้ โอ้แต่แต่เสียดายเลยเนาะ นี่เขาเรียกอะไรเนี่ย
อาสนะ
อาสนะ ก็คือทิมไปอย่างนี้เลย
ครับที่นั่งของพระครับ
บ่ได้ มันไม่เก็บไม่เมียนเลย เดี๋ยวขออนุญาตเปิดประตูดูข้างในก่อนนะ ขออนุญาตนะครับ โอ้ยัง ยังลงเรืออยู่เลยเดี๋ยวให้เบิ่ง เราไม่เปิดดีกว่าเอาเอาเอากล้องเข้าไปดูใกล้ๆก่อน วัตถุรูปมีทุกอย่าง
ครับมีทุกอย่างครับครบเลยนะฮะ
ไม่หาย
ไม่หายแต่หลังคาน่ากลัวมากครับ
ผุพังหมดแล้ว
ใช่ครับ
อืม ก็แปลกนะ ไม่มีใครมากล้าขโมยธรรมดานี้
กลางคืน
คันอยู่ในป่าลางสีเสียวัดได้เนี่ย
เสียไปแล้วครับ
ขี่เราขี่ยาจะมาลัก
เป็นผมกลางคืนนะประกาศเขามากครับ
น่าจะขโมยไปแล้วแต่ น่าจะเอามาคืน มันลักษณะแล้ว เพราะว่าของยังอยู่ครบทุกอย่าง ล้างมาหลายปีเดี๋ยวปิดไว้เพิ่นก่อน เฮ้ยจะไป แตกซะ <laughs> ปิดไว้นะครับเราเอามาดู นั่นคือปางอะไรครับ ทำไมถือไม้อย่างนั้นน่ะ
อันนั้นลิงครับ จะเป็น แต่พระพุทธรูปไม่เห็นนะจะเป็นปางเรไรครับ
ฮะ คือเอาใหม่ใส่มีคนเอาใส่ใช่ไหม
ต้องมีช้างตัวนึงแล้วก็มีลิงถวายน้ำผึ้งนะครับ
เออ
ถวายน้ำผึ้งให้ ให้พระพุทธเจ้านะครับแต่พระพุทธรูปหายมีลิงมีช้างครับ
เอามีลิงด้วย อืม
น่าจะยังสร้างไม่เสร็จหรือว่าชำรุดไปนะครับ
อืมคือ
เหลือแต่ลิงถือใหม่ครับ
ยัง คือแต่ลิงถือใหม่มันยังไม่ครบ
นี่ครับ
เออนี่คืออะไร นี่คืออะไรครับพญาหงส์บ่ไก่ตีบ่หรือยัง
น่าจะเป็นไก่หรือหงส์นะ ยังไม่แน่ใจครับ ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ครับตรงนี้
อันนี้ก็จะเป็นวัว ไก่เงินไก่ทองไก่ค่ำวัวทองค่ำ นะครับ โอ้ ขอทาอยู่เลย อันนี้จะเป็นวัวนะ นี่วัว วัวแล้วก็มีพระพุทธรูป ถ้าเป็นคน เล่นเล่นของเล่นอย่างนั้นนั้นมา ขโมยขโมยได้นะนี่นี่ปางอะไรครับเนี่ย
นี่ปางประธานพรครับ
อันนี้ปางประทานพรนะครับสายวัดสายมูรู้กัน อันนี้คือสายอะไรครับเนี่ย อันนี้ลักษณะการสร้างคือ จากประเทศอินเดียเลยเนี่ยรูปทรงพระ
ใช่ครับ อินเดีย
อืม อ่ะนี่นะครับบรรยากาศ ภายในวัด เกาะแก้วศรีวิไลนะครับเป็นวัดร้างที่ไม่มีพระอาศัยอยู่นานแล้วนะครับเอาบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งครับ เดี๋ยวเราก็จะไปหาตามหาชาวบ้านไปสอบเอ่อถามเบิ่งว่า มันเกิดอะไรขึ้น
ใช่ครับ
กับวัดแห่งนี้ ทำไมพระถึงไม่มี พระถึงอยู่ไม่ได้ เราต้องไปถามชาวบ้านดูผู้ความแน่ใจ
น่าติดตามน่าท้าพิสูจน์มากนะครับ น่าติดตามเราต้องติดตามกันนะครับไปดูข้อมูลกันว่าชาวบ้านจะบอกยังไงเลยครับ
ไป
วัดบ้าอารามเฮาเป็นหยังคือห้างครับ
พระพระธุดงค์เพิ่นมา
พระธุดงค์มา
ครับ มากะ มาจอดนี่
อืม
เพิ่นมารถเก๋งจอดนี่เพิ่นย่างมันเนี่ยให้ลูกไปส่ง
อ๋อครับ
ไปส่งเพิ่นก็เป็นนอนอยู่หน้าผา
นอนอยู่หน้าผาจำวัดอยู่หน้าผา
เออ คืนหนึ่งสองคืนเรื่องอาจารย์ ม่วนอยู่นี่ที่ไม่ใช่ว่าก็ได้ไปปลุกตูบให้อยู่
อืม พวกตัวมาอยู่แรกๆบ่พ่อ
ครับ
แล้วที่ปล่อยห่างนี่ปล่อยห่างโดนแล้วบ่พ่อ
โอ้ย สองสามปีเพิ่นไปสร้างอยู่อเดชจนบ่แห้ง
อ๋อ ครับผม ความเป็นมาที่ปล่อยร้างนี่เพราะหยังพ่อ
อืม
พอรู้สาเหตุบ่
อือ
สาเหตุที่ปล่อยให้ร้างนี่แหม
อัน ผู้นำก็เพิ่นก็ บ่พร้อม
อ๋อ บ่ค่อยพร้อมกัน
มีผู้แจ้งไฟฟ้าให้ไฟฟ้ามายำนี้นะ
อ๋อ ครับผมครับ
อืม
ๆ ๆ หลังจากนั้นมีองค์อื่นมาจำวัดมาจำพรรษาบ่
พอมัน
มีบ่
มาอยู่มาเทื่อละ
อืม
อันนั้นหมด เดชพุ่นน่ะมา
อยู่ได้เทื่อละคราวบ่พ่อ
ศรีสะเกษเทื่อละข้าวเทื่อละพรรษาหมด
อ๋อเทื่อละคราวเทื่อละพรรษา
หมดอุปสาน่ะเพิ่นมา
อืม
มาหลายเทื่อละ มาจำพรรษาแล้วจำพรรษาแล้วเพิ่นก็เมื่อนะ
อยู่โดนบ่ได้
อยู่โดนบ่ได้
อ๋อ ครับ
แนว เพิ่นก็ เป็นเจ้าอาวาสทั้งพุ่นคือกัน
อ๋อ ครับ
มา แค่สามเดือน
ลูก พวกลูกพาเข้าไปเบิ่งนี่เห็นเกี่ยวกับรอยขอหวยแหน่ หม้องปฏิบัติ
เออ
หม้องเป็นตาย้านแหน่ พวกสิ่งลี้ลับนี่เคยเห็นจักเทื่อบ่พ่อ อยู่ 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 อยู่เกาะนี่ อยู่วัดนี่
มีตัว
มีอยู่เด้อติโอ้โฮ
อืม
แต่เข้าไปขนคิงลุกพ่อว่า
แต่อันพระเพิ่นมาใหม่ๆเพิ่น หมดผมขายของอยู่รุมเนาะ
ครับ
มาเพิ่นว่า มีไม่ออกมา มื้อนี้
อืม
ไม่ออกไปมุ่นพระ
ครับ
สิมาสันเขา ให้อาจารย์นี่ไปสันเขาหันว่าซั่น
โอ้
เฮ็ดเติบอยู่ได้ มาพระก็จนบอกผมว่า มื้อถ้ากินลาบหมูป่าเด้อ
อืม
ไม่ออกสิเอามาให้สันว่า มื้ออื่นก็เพิ่นบอกพี่บอกน้องหลายคนมามาถาบ่มีติล่ะ
บ่มี บ่มีคน บ่มี บ่มีหยังเลย
บ่มีหยัง
อันนั้นคือสิ่งที่แนมบ่เห็นบ่พ่อโอ้โฮ
สิ่งที่แนมบ่เห็น
มามนต์คักๆนี่ล่ะติ
มามุ่นเพิ่น
อ๋อ
ว่าซั่น มามุ่นเพิ่นหมด อันนั้นมา โอ้ย เสียวแล้วพ่อใหญ่ฟ้อนเอ้ยเห็นว่าอาจารย์
อืม
ว่าจะได้กินลาบหมูป่าบ่ได้กินจ่อย มันแม่น มันเป็นคนอยู่ก็มีเพิ่นว่า มามุ่นพระไว้เพิ่นว่าตอน
อ๋อ ลับแลเนาะพ่อเนาะ แนวที่แนมบ่เห็นเนาะโอ้
อ่า แม่น
แสดงว่ามีแท้เนาะพ่อ เจ้าคนบ้านเราไปหาอยู่หากินเคยพบพ้อบ่พ่อ บริเวณวัดบริเวณนั้น
ก็ หลงแต่ป่า
หลงป่า
หลงป่า
ป่าก็บ่ใหญ่แต่ว่าหลงเนาะ
ป่า
เป็นเกาะเกาะเดียวสามารถหลงได้
แต่ว่าหลงออกบ่ได้กลับออกกลับเขาอยู่หั่นน่ะ
อืม ครับ
มันก็ ฟังเสียงกัน หลงอยู่เรื่อยเขาว่ามีเครือเขาหลงบ่นี่เครือ
โอ้ ครับ
ยังไผสิจักแล้วว่ะ
แต่แนวปกปักรักษาน่ะมีแท้ล่ะติ
มี
ตั้งแต่ดอน ดอนปู่ตาเราที่เข้าไปเนาะ
อืม อืม
โอ้
แต่กี้บ่ทันมีเจ้าตาหรอกเจ้าขึ้นมาอยู่
ครับ บ่ทันมี ครับผม
เพิ่นเฮาก็มาตั้งขึ้นใหม่
อ๋อ
อืม มันคนก็ ตกน้ำตกในก็ตายหลาย
โอ้
นะนัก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 หลอกนักเรียนก็มาไปขี่เรือไปข้ามไปตายอืม
ครับ อืม
ตายหลายจังว่าเฮ็ดขึ้น นี่นะ เฮ็ดศาลเจ้าขึ้น
ฝาก ฝากพี่น้องเราซั้นดอก ห่าเทื่ออยากมาสัมผัสอยากมาท่องเที่ยวอยากมาเบิ่งเป็นหยังก็เลยอยากรู้ว่าเป็นหยังวัดคือร้างนะพ่อ
อืม
วัดเป็นหยังคือร้างคือเฮ็ดสร้างไว้พระพุทธรูปก็บักใหญ่เนาะ
อืม
มีหลายๆปางมีครบเบิดนะครับ
มีเบิดเนี่ย
หม้องสักการะบูชาแต่ว่าพระอยู่บ่ได้บ่แก่นนะครับ
บ่บ่แก่น
อยากรู้ว่าเป็นเพราะอิหยังเนาะพ่อเนาะ
บ่มีผู้ปกครองก็เลย เพิ่นก็เลยออกหนีเพิ่นไปสร้างอยู่เดชเย็น
แม่นครับแต่ว่าสิ่งลี้ลับนี่ก็มาสัมผัสเองเนาะ
อืม
พ่อเนาะเพราะว่าดวงคนอันนั้นคนบ่คือกันเนาะ
ผู้ใดมาเพิ่นก็
ครับ
มา พาเพิ่นมาจำให้เพิ่นมาสักทาสีอยู่
ครับผมอ่ะ
เพิ่นก็มาทาสีทาหยังอยู่
ครับ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณอีพ่อหลายๆครับ
ครับ
อีแม่เราสิได้กินข้าวกินน้ำเนาะขอบคุณอีพ่อพรเด้อพ่อเด้อ
ครับ ครับอืม
นะครับอีพ่อค้ำอยู่กับนี่เนาะครับเนาะ
ไป อืม
ขอบคุณหลายๆครับ ฝากพี่น้องนะครับติดตามผลงานแหน่ก็แล้วกันนะครับที่เป็นจั่งใดอยากรู้ว่าเบื้องลึกเป็นจั่งใดนะครับฝากติดตามเข้ามาได้ทางกกแต้สตูดิโอของเรานะครับมื้อนี้ขอบคุณอีพ่อพรครับอายุมั่นขวัญยืนเด้อพ่อเด้อ
ครับครับผม
ขอบคุณสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ